สวัสดีกันที่เบรกสองนะคะคุณผู้ฟังเราทวนเพลงเบรกแรกกันก่อนแล้วกันนะคะตอนบ่ายสามโมงที่เข้ามาในรายการนี้คือเปิดเพลงของ อ่าคุณการ The Parkinson นะคะก็ The Parkinson ก็คือเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง ที่หยด หรือที่หยดมันต้องที่หยดเห็นไหมมันถึงตรงนี้พอเห็นทอธงจะยังจะถี่อยู่เลยมันก็คือที่หยดนะคะที่เดินทางกลับมานะคะเธอจะรักฉันได้ไหมนะคะ Instinct ต่อกันที่รักก็คือรักนะคะความรักทำให้คนตาบอดจำลองและปิดท้ายกันที่เกมค่ะคือว่าวันนี้นะคะเอาคุณผู้ฟังเคยเป็นไหม ก้าวเท้าออกจากบ้านต่อให้คุณกระโดดขึ้นรถแล้วก็ตาม มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณต้องเฮ้ยเอามาอย่างวะเฮ้ยติดตัวมาหรือเปล่าบางคนอาจจะบอกว่ามือถือหรือเปล่าถ้าลืมอะไรแบบนี้แล้วกลับคิดว่ามือถือกับกระเป๋าตังค์คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้คุณกลับบ้าน บางคนบอกกระเป๋าตังค์ไม่กลับเพราะว่า อะไรก็แล้วแต่ใช้จากมือถือได้แล้วนะถูกไหมบางคนใช้ทุกอย่างจากมือถือได้แล้วไม่ได้ต้องการกระเป๋าตังค์อะไรแบบเนี้ยอ่าก็เป็นไปได้นะคะมันมีสิ่งที่ทำให้เราต้องกลับนี่เคยเดินกลับบ้านเพียงเพราะ เอ่อลืมขวดแอลกอฮอล์ <laughs> คือมันใช่จนชินเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราลืมแอลกอฮอล์เราไปเจอใครเรายังอาศัยได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้ว่าเจอใครแล้วจะอาศัยได้นะคะเพราะแอลกอฮอล์ตอนนี้หลายคนก็ไม่ได้พกแล้วหน้ากากก็ไม่ได้ใส่ถามว่าผิดไหมบอกเลยว่าไม่ไม่มีใครทำอะไรผิดกับใครทั้งนั้นเพราะว่าเราเลือกได้ทุกอย่างกับคุณผู้ฟังเราไม่มีกฎหมายบังคับเราไม่มีอะไรบังคับว่าต้องใส่ต้องใส่ตลอดนะเผลอๆคนอาจจะรำคาญที่เราใส่ด้วยซ้ำบางคนแต่มันไม่แน่ไงบางคนที่ยังใส่อยู่เขาก็มีเหตุผลของเขาบางคนเป็นเหตุผลเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ตอนนี้ มันก็ อาจจะยังไม่ส้มไม่แดงในหลายๆวันนี้นะคะแต่ว่ามันก็อยู่ในโทนเหลืองใช่ไหมคะโซนมันก็เหลืองๆหลายคนก็อาจจะมีอาการไอแล้วพอไออ่ะมันคาดเดาไม่ได้ว่าไอแล้วจะนำไปสู่อะไรเพราะมันเป็นเรื่องของทางหายใจก็มีโอกาส เพื่อนดิฉันหนึ่งคนใช่ไหมไอรัวเลยก็เลยตรวจ เอ ที เค เจอไปเลยจะสองขีดนะคะแล้วก็ถามว่ามีไข้ไหมบอกเลยว่ามีตัวรุมๆก็กะโควิดกันไปนะคะตอนนี้เหมือนที่คุณผู้ฟังส่งข้อความมาว่าเมื่อวานเจอที่ทำงานเป็นไปทีเดียวเจ็ดคนมันบอกไม่ได้เลยในขณะที่เรารู้ข่าวจากจีนว่าเด็กอนุบาลเด็กเล็ก เขามีเข้าโรงพยาบาลพร้อมๆกันหลายคนอยู่นะคะแบบเป็นหลักร้อยนั่นแปลว่า เขายังไม่ได้บอกชัดเจนว่ามันอะไรแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของทางเดินหายใจที่มันกระจายได้บางคนก็เลยยังคงแนะนำอยู่ว่าใส่ได้ก็ใส่ใส่เพื่อกันก็ได้หรือถ้ายังไง จะใส่ถ้าตัวเองรู้สึกมีหวัดคัดจมูกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็ลดการแพร่กระจายไปสู่คนอื่นด้วยทั้งหมดทั้งสิ้นก็แล้วแต่แต่วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นควันหลงวันรุ่งขึ้นจากวัน ลอยกระทงถูกไหมวันนี้วันที่ยี่สิบแปด แต่เชียงใหม่เขาจะมีสองวันเชียงใหม่เขามียี่สิบเจ็ดกับยี่สิบแปดจริงๆลอยหลักๆของเราคือเมื่อวานนี้คือยี่สิบเจ็ดที่ลอยกันทั่วหน้ามีน้องแอนโทเนียเขาไปตรงนู้นหลายจุดบางจุดที่เราประชาสัมพันธ์กันไปเมื่อวานที่แวะเอาข่าวมาบอกกันก็ที่ ที่กรุงเทพมหานครที่คลองโอ่งอ่างที่ลอยเป็นแบบ เป็นดิจิตอลนะคะผ่านคลองถูกไหมก็ที่ใช้กระดาษระบายสีอะไรแบบเนี้ยก็เป็นเขาเรียกว่ามีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นแต่สิ่งสำคัญนะคะคุณผู้ฟังวันนี้เรายังได้มาทำงานแล้วเพื่อนเราอยู่ครบนั่นแปลว่าคำอธิษฐานของเพื่อนเราหรือเราอาจจะไม่จริงถ้าเราบอกว่า ขอให้ลอยคนที่ไม่ดีไปจากตัว <laughs> คำอธิษฐานนั้นอาจจะยังไม่หนักพอตัวเราเลยยังอยู่ที่เดิม <laughs> หรือไม่คนที่เราไม่ชอบมันก็ยังอยู่ที่เก่า <laughs> ไม่หรอกเดี๋ยวคนเรามันถ้ามันไม่ใช่มันก็ออกไปจากตัวเราแล้ววันหนึ่งมันก็จะดึงคนที่ใช่เข้ามาใหม่หรือวันหนึ่งจะดึงคนที่สวยมากๆเข้ามาก็ได้ มันอยู่ที่ว่าดวงเราจะเจอกับใครนะคะคุณผู้ฟังวันนี้ค่ะบ่ายสามโมงกับสี่สิบเอ็ดนาทีมีลมหนาวไหมถ้าถามว่าอุณหภูมิเมื่อเช้าตอนเก้าโมงกว่าเรายังสัมผัสอันนี้กรุงเทพนะคะไม่ได้พูดถึงจังหวัดอื่นเพราะว่ายังอ้อมแยกล่างไม่ได้จังหวัดอื่นบอกอ้อมได้นะคะว่าคุณวันนี้อากาศที่เท่าไหร่กรุงเทพเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบสี่ในช่วงเวลาเก้าโมงกว่า หรูหราจะตายกรุงเทพยี่สิบสี่หรูมากนะคะในช่วงเก้าโมงสิบโมงไม่ขึ้นยี่สิบแปด สามสิบเอ็ดดิฉันก็ดีใจจะแย่แล้วลมที่มากระทบตัวไม่ได้รู้สึกว่าเป็นลมร้อนหรือลมเหนียวเหนียวถูกไหมคะมันก็ยังสบายๆอยู่นะคะเรียกได้ว่า ก็เป็นอากาศที่ดีเหมาะที่จะบางคนนั่งกินกาแฟอยู่ข้างนอกแบบว่าแทนที่จะนั่งในร้านเอาแอร์ก็ออกไปนั่ง outdoor ได้ก็สุดแท้แล้วแต่นะคะวันนี้ก็เลือกเอาว่าฟรีสไตล์ใครอยากทำอะไรก็ทำแต่ถ้ามองออกไปนอกหน้าต่างนะคะเราจะเห็นว่าวันนี้ช่วงตกบ่ายๆเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า จะค่อนข้างกลับมาอีกแล้วไม่ใช่หมอกไม่ต้องโรแมนติกค่ะคุณผู้ฟังอย่าต้องคิดว่าเรื่องของโรแมนติก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะมันไม่โรแมนติกแต่ถ้า เอ่อ ถ้าเราอยู่ข้างในอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอ่ะมองมองไปได้มันก็ไม่ไม่เสียหายถ่ายรูปก็คิดว่าเป็นฟิลเตอร์ไปแล้วกันนะคะ ก็อยากจะบอกว่าใครที่จะแวะมาแถวนี้นะคะ อยู่ๆก็อยากจะประชาสัมพันธ์มีความรู้สึกว่าอะไรรู้ป่ะ วันเนี้ยมีโอกาสไปแถวแถวซอยแถวชิโนไทยร้านขายกะเพรารุ่นรุ่นน้องเวลาเขาแบบว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตบรรทัดทองกันใช่ไหมคะเขาฮิตบรรทัดทองมันจะมีร้านอาหารนู่นนี่นั่นแล้วแบบแบบมันเป็นแหล่งที่เป็นแบบย่านที่น่าสนใจอารีก็เป็นอีกย่านหนึ่งแต่เราไม่ได้ไปตรงนั้นเราทำงานแถวนี้ถามว่าแหล่งฮิตของคนที่นี่อังคารพฤหัสตลาดนัดถูกไหมฮะเราจะมีตลาดนัดเป็นของเราหรือแหล่งขายข้าวตามร้านข้างทางก็มันดีนะอ้อมว่ามันมีโปรโมชั่นอย่างเงี้ยร้านกะเพรา ถ้ากินร้านกะเพราตะแปะเอาบิลไปโชว์ร้านกาแฟข้างๆลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออคุณผู้ฟัง การที่ได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันถือว่าแบบเฮ้ย ถ้าคุณร้อยหนึ่งคุณลดยี่สิบบาทกาแฟคุณเหลือแปดสิบอ่ะแล้วถ้ากาแฟมันแก้วละแปดสิบคุณลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณลดไปสิบหกบาทอ่ะ ชีวิตแบบรู้สึกภูมิใจเวลาได้กินอะไรที่ถูกและดีอ่ะมันมีความสุขเนี่ยค่ะก็ ถ้ามาแถวนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้กินอะไรที่แบบกินข้าวเสร็จต่ออันนี้แล้วก็แบบอ่ะแวะมาก็บอกบอกกันเพราะมันเป็นย่านแถวแถวออฟฟิศเราอะเนาะบอกอะไรกันได้ก็บอกบอกไปเผื่อมีคนต่างถิ่นแวะมานะคะในขณะที่ถ้าจะถามว่าแล้วคุณผู้ฟังถ้าสั่งกาแฟ คุณเป็นคนสั่งกาแฟเมนูอะไรพี่อันกินอะไรพี่อันกินช็อกโกแลตใช่ไหม ถ้าต้องสั่งกาแฟคุณสั่งกาแฟอะไรกันหรือ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ